วันหนึ่ง ผมตื่นมากลางดึกพร้อมกับอารมณ์เซ็งๆ อยากออกไปเที่ยวน่าน
โอ้ย เฮ้ยทำไมมันเซ็งอย่างนี้วะ เราไปเที่ยวน่านกันดีกว่า ไปเที่ยวน่านดีกว่า
ผมไม่รีรอขนกระเป๋าไปนั่งรอรถที่หน้าบ้าน หวังว่าจะมีรถสักคันใจดีพาผมไปเที่ยว
คงจะมี
น่าน
รถสักคัน เดี๋ยวเราหารถ
และแล้วผมก็พบครอบครัวน้าแตนน้าเนที่บังเอิญผ่านหน้าบ้านของผม พร้อมพาผมไปเที่ยวน่าน
สวัสดีครับ
แล้วเราก็ออกเดินทางพร้อมกับหน้าที่คนนั่งข้างหน้าคือค่อยๆเนียนหลับไป ผมตื่นมาอีกที 8:40 แวะกินก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวที่จังหวัดแพร่
เอาคลุกคลิก กระดูก เอาไปเส้นเลยดีครับ เส้นบะหมี่ นี่ครับหมูเด้งนะครับ นี่ หมูมันเด้งจริงๆ
เวลา 11:50 น.พวกเราก็ถึงอำเภอเมืองน่าน
เราอยู่กันที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่าน เราอยู่ข้างหน้าครับไม่ได้เข้าไป ที่นี่ก็มี อนุสาวรีย์พระเจ้าสุริยพงศ์พิเดช
และก็ไปกันต่อวัดภูมินทร์ที่อยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกันนะครับ
อ๋อเราเข้ามาในวัดภูมินทร์นะครับ
ในวัดภูมินทร์ครับก็จะมีภาพผนังที่โด่งดังชื่อว่าปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักครับ ที่นี่นะครับคือแหล่งแลนด์มาร์คที่หนึ่งของตัวเมืองน่านเลยครับ
ไทย
ถ้าใคร มาเมืองน่านก็ต้องมาที่นี่ครับ หลังจากชมวัดภูมินทร์เสร็จฝนก็เริ่มตกครับในระหว่างที่เรากินข้าวเที่ยงกันที่ร้านข้าวซอยคุณยาย เป็นร้านข้าวซอยแต่มีอาหารตามสั่งแทบจะทุกอย่างครับ
ข้าวซอยยังมีไหมครับ
ผมลองอาหารเหนือชื่อว่า
ข้าวกันจุ้งกันจุ้ง
ก็คือเป็นข้าวผสมเลือด เลือดเอาไปหุงข้าวอ่ะเหมือนเอาไปน้ำใบเตยอะไรเงี้ย
ข้าวมันคลุกข้าว เหมือนคล้ายๆข้าวคลุกกะปินั่นแหละแล้วก็มีหมูสับอยู่ข้างใน
แต่อันนี้เป็นแบบของคาวไปคลุกข้าว
รสชาติจะออกคาวๆ เค็มๆ หวานปลาย อร่อยแบบไม่เหมือนใคร
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
วัดพระธาตุอะไรนะ พระแห้ง
วัดพระแห้งเหรอ
พระแห้ง
เราจะไปวัดพระธาตุแช่แห้ง Let's go เอ้ นั่นเลี้ยวเข้าหน่อย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดพระธาตุแช่แห้ง เนี่ยเขาขอปังปังอะไรเนี่ยขอขนมปังแล้วมั้ง ขอให้ปังปัง
วัดแช่แห้งครับ เป็นวัดที่ใหญ่ครับ รอบเจดีย์ก็มีพระพุทธรูปเยอะมาก เป็นวัดที่มีการทำบุญแทบจะทุกรูปแบบเลยนะครับ เจดีย์ใหญ่วัดสวยอลังครับ โอเค เราทำบุญกันเสร็จแล้ว คราวนี้เราจะไปเปลี่ยนหมวดของการชมวิถีชีวิตกัน
ไอ้คำว่าบ่อเกลือนี่มันคือ
ซึ่งจะเป็นจุดมุ่งหมายถัดไปก็คืออำเภอบ่อเกลือ
เดี๋ยวมาต้มเอาน้ำมาต้ม
มันเหมือนแอลกอฮอล์ปะ
ไม่เหมือนที่เป็นกระทะ
ก็คือทำเกลือเนี่ยนะ
อืมเอาน้ำ
ถ้าแถวจันทบุรีเขาจะเอาน้ำทะเล
ไม่ใช่
เข้ามาอยู่ในเหมือนนา
แล้วก็ปล่อยมันแห้ง
เขาเรียกว่านาเกลือ และอันนี้เขาเรียกบ่อเกลือ
ใช่ ในบ่อเป็นบ่อแล้วตักน้ำมาต้ม
ต้มในกระทะใช่ไหมคะ
อืม
ต้มในกระทะต้มใน
เอ้าแล้วเกลือแล้วไอ้ความเค็มมันมาจากไหนอะที่มือเหรอ
นะ ก็น้ำมันเค็มไง
นะน้ำเค็มนี่นะ
อืม
มันมีน้ำเค็มด้วยเหรอ
อันนี้บอก ที่อะไรนะแห่งเดียวในประเทศนะ
อ๋อ
ระหว่างทางไปอำเภอบ่อเกลือ ผมก็ได้ทำโทรศัพท์ตกหาย ใช่แล้วครับ ผมหาเรื่องซื้อโทรศัพท์ใหม่
นี่เรามา ร้านกิ่วม่วง
ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกครับว่าโทรศัพท์มันได้หายไปแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็เที่ยวต่อได้ แบบไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่ที่โค้ง I Love You ครับ ถนนเลข3ตอนนี้อยู่ที่ ถนนพับผ้า ไปกันต่อ Turn Red เซเว่นย่อย
ไม่ย่อยแล้วใหญ่เมื่อหน้า เนี่ยจะเป็นซ้ายมือเนี่ย
โอ้ก็ใหญ่อยู่นะ
ใช่
โอ้เซเว่นเขาเป็นเอกลักษณ์จริงว่ะเมืองน่านเนี่ย ไปครับเราไปบ่อเกลือสิงเทากัน 5:20ไปกันต่อ ห้ามเหยียบอะไรนะห้ามขึ้นเหยียบ
เราก็ยืนแค่ตรงนี้
อันนี้คือ
เกลือ
โอ้ยแบบนี้เหรอ นี่กำลังต้มเกลือเลย
น้องถาม
ป้าก็คือตักน้ำมาแล้วก็ต้มเหรอครับ
จ้ะแต่น้ำมาพักตรงเนี้ยเป็นน้ำเกลือ
อ๋อ
แล้วก็มันตกตะกอนแล้วก็
เป็น น้ำอะไรคะเนี่ย
น้ำเกลือกับน้ำเค็มชิมดูได้
อ๋อ ฮะเหรอ
จ้ะ
มันเป็นน้ำเกลือน้ำเค็ม
ผมขอแตะลิงก์ได้ไหมอ่ะ
จ้ะ
ไม่เค็มแน่นอน เอาน้องใส่ไหม ใส่แล้ว
เออเค็ม
เอาก็เกลือ
ก็คือต้มให้มันแห้งแล้วก็ตักขึ้นมา
จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ตักน้ำใบเตยเข้าใส่
6 ชั่วโมง
ดอกเกลือค่ะ
โอ้
อืมอ๋อ
ค่ะ
โอ้มียาสีฟันด้วยนะครับ
ไป
นี่
กระดิกแต่เกลือ
สบู่ขัดผิวเอ้ยไม่ใช่สบู่ขัดผิวอะไรถูกแล้วแล้วก็เกลือกิน อ่ะ เนี่ยประมาณนี้
อ๋อนะคะ
มาแล้วครับ มาช้อปปิ้งที่บ่อเกลือเสร็จแล้ว แล้วเราจะกลับเข้าที่พักกัน ที่รีสอร์ท อาโปเมอร์ชอง เราจะไปดูที่พักกันนะครับ โอ้ นี่ เราจองที่พัก VIP 2 กับ 3 ไปดูกันว่าเป็นยังไง หมูกระทะ รอบดึกที่รีสอร์ท อาโปเดอสวาน เดอสวา นี่ ดูหน้าตาทุกคนดูอร่อยมาก หิว เมารถ เมาทางโค้ง ครับวันนี้เราก็ เสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่างฮะทั้งเที่ยวแล้วเราถึงที่พักเดี๋ยวเราจะเข้านอนละ ก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับ แล้วเจอกัน let's go ขอนอนก่อนครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาหารเช้าจะทานหน้าบ้านหรือว่าตรงนี้คะ
ทานหน้าบ้านดีกว่า ครับ แล้วก็น้ำเชี่ยวแรงมาก
เอา ไปนากันมาไง ไปนา
ไปนากันมา
ไปนา โอ้เหมือนว่า
พักกินข้าวพักกินข้าว
เหมือนว่า
กำลังจะไป กำลังจะไปนากินข้าว
เอา เอาถือปิ่นโตสิถือปิ่นโตขึ้นมา
เนี่ยทำมือถือหายครับ ทำมือถือหาย
ดีนะไม่ใช่เครื่องนั้น
ดียังไม่ใช่ iPhone ไอโบ ไปครับหมู่บ้านสปัน ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านสปันแล้วครับ เรากำลังเดินมาที่ เขาเรียกว่า สะพาน ที่เขาถ่ายนิยมถ่ายรูปกันเนาะ เดี๋ยวชื่อสะพานว่าอะไรก็ไม่รู้นะ
ไปเรื่อยๆนะ
ครับนี่ก็คือสะพานแหล่งโอโซนชั้นดี ต้องที่สปัน หมู่บ้านสปัน ดูหมอกสิครับ
เป็นร้อยพอดี
โอ้สวยมากครับ นี่ราคาแรงมากเลย เรากำลังจะไป อุทยานแห่งชาติขุนน่าน เพื่อมาแต้มสมุดเฉยๆ
ถ่ายรูปได้
อ๋อไม่มีค่าบริการ
ไม่มีค่ะ นอกจากจะพักค่ะ
ว้าว
ค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้นะคะ
ครับได้ครับตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติขุนน่านนะฮะ เขามีลาน พักกางเต็นท์ที่สวยครับ แล้วก็เหมาะกับการมากางเต็นท์นะคือถ้าใครมาเที่ยวน่านแล้ว แบบรถทริปแล้ว แบบประหยัดนะครับเขามากางเต็นท์ที่อุทยาน แห่งชาติขุนน่านได้เนาะ ดูกับลานกางเต็นท์ ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิว 1715 นะครับ ว้าว เป็นจุดชมวิวที่ เห็นวิวทิวทัศน์ชัดเจน
ชัดเจนมากเลย
เห็นไหมครับ วิวภูเขาเต็มไปหมดเลย ไม่เห็นอะไรเลย
ระหว่างที่เราเดินทางจากบ่อเกลือไปปัว
แล้วเนี่ยที่ผมเห็นวิวเนี่ยแบบเนี้ย มันต้องเดินเข้าไป
เราก็ได้แวะปั๊มสแตมป์อีกครั้งที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคา
อ๋อ
ซึ่งก็มีจุดชมวิว 1715 ที่เราเพิ่งผ่านมาครับ
เมื่อกี้ผมเห็นวิวสวยมาก หมอกสักท่านนั้น ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
จากนั้นเราก็แวะกินมื้อเที่ยงที่ บ้านหัวน้ำมัสรูมฟาร์ม
แสบคอ ร้อนคอ
ที่นี่นะครับ เห็ดอร่อย วิวท้องนาสวยงาม
นี่เรามา วัดภูเก็ต เดี๋ยวเราไปดูว่าระยะทางได้เท่าไหร่ เอ้ย วัดครับวัดทำบุญทำทาน
จากนั้นเราก็ไปต่อที่วัดภูเก็ต แต่ตั้งอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะ งงสิครับ ผมก็งง โอเค หลังจากเราเที่ยวแนววิถีชีวิตกันเสร็จแล้ว เราจะไปกันต่อแนวธรรมชาติกันแบบเต็มตัว ที่ดอยเสมอดาว ที่เราตั้งใจจะไปกางเต็นท์กันที่นั่นครับ
เขาว่าไง
แต่พอเราไปถึงท้องฟ้าก็มืดมิด และฝนก็ตกโปรยๆไม่ซาลงสักที
ว่างใช่ไหมคะ
ทำให้เราต้องตัดสินใจนอนบ้านพักที่ผาชู้ ของอุทยานศรีน่าน
ข้างบนก็กางไม่ได้เลยใช่ไหม
จะเข้าไปดูบ้านก่อนหรือว่าไง บ้านเข้าตรงเลี้ยวซ้ายนี่จะบ้านหลังนี้หรือเปล่านี่
เออ ว่า มันว่างหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ 1,800
กลายเป็นผู้ประสบภัย เขามีทีวีดูด้วยนะ แต่ไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณเลยตรงนี้
เราก็กินชาบูกันก่อนเข้านอน
ตี 5:45ครับโอ้สว่างเร็วมาก สว่างแล้วอ่ะ โอ้ไม่ได้ดูดาวแต่ดูท้องฟ้าแล้วไม่น่าเปิดนะฮะ ไม่น่าจะเห็นดาวหรอก
แดดหลบแดด
เฮ้
โอ้ย
เช้าเราตื่นมาดูวิวกันที่ผาชู้
ย วิวครับเห็นวิว
โอ้ได้อยู่โอ้ยข้างบนก็มีนั่น
ไง สวยงามเลย แต่จุดนั้นมันดูเห็นอะไรไหม ต้นไม้มันบังไปนะ ตรงนี้แหละเห็น
และแวะไปที่ดอยเสมอดาว
ลานกางเต็นท์ของ ดอยเสมอดาว ดอยเสมอดาว นู่น อ๋อ นั่นไงหัวสิง โอ้วิวสวยมากครับ ดูวิวสิครับ หมอกทั้งนั้น วิวหมอก เห็นทั้งป้าย เห็นทั้งหัวสิง โอ้ยหอบเลย
นี่ไม่ต้อง
ชมผาหัวสิงห์
หายไปเลยกดไปแล้วค่ะ
ไปมาปั๊มกันครับ ไอเนี่ยหินเนี่ยมันอยู่ตัวอำเภอ
อะไร
เนี่ย
ก็ลงไป5 กิโลเอง
อ๋อ คล้ายๆแพะเมืองผีอะ หินแบบเนี้ยดูดิ เสาดินนาน้อยครับ
สุดท้าย
นี่
แวะเสาดินที่ตั้งอยู่อุทยานแห่งชาติศรีน่าน
เดี๋ยวขอเดินชมสักหน่อยนะ เสาดินสู่เมืองลับแลครับ นี่ ดูดิ ตรงนี้น่าจะเป็นภูเขาใหญ่ๆ มากๆ แล้วก็โดนแบบน้ำสกัดซ้อนเนาะเป็น จนเป็นดินเสาแบบเนี้ย ดูลึกลับมากครับ โอ้ เป็นชั้นๆแบบนี้เหมือนเป็นบ้านเลยเนาะ เหมือนกำแพงเลยอะ ปาก จระเข้หรือไดโนเสาร์ปะ ดูดิ เหมือนเป็นฟันไดโนเสาร์อะ เนี่ยตรงเนี้ย นี่เห็นไหม เออเฮ้ย เหมือนเป็นครีบปลาเหมือนกันนั่นน่ะ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของ เสาหินนาน้อยนะฮะ เสาดิน เสาดิน ไม่ใช่เสาหิน เป็นดินเนาะ โอเค กลับครับ ไปไหนต่อไม่มีแผนแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรา กลับกรุงเทพ
ทั้งหมดนี้
เตรียมกลับกรุงเทพกันครับ
คือเที่ยวธรรมดา
ซื้อของฝากละ
ภาษาการ 3 วัน
เป็นไส้อั่ว
2 คืน
กับแคบหมู
ในจังหวัดน่าน สวัสดีครับ
น้ำพริกหนุ่ม โอเค กลับกรุงเทพ